สวัสดีครับเบ้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อกี้หลังไม่ หลังไม่ได้พูดคุยกับท่านผู้กำกับได้พูดคุยกับน้อง ลูกศิษย์เอาเป็นลูกศิษย์แล้วฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ข้าน้อยสมควรตายเป็นหมื่นครั้งแต่ครั้งนี้ขอไว้ก่อนว่าสั้นอ้าวว่าเป็นหยัง ก็ได้ตักเตือนสั่งสอนบอกกล่าวไปแล้ว แต่ก็อยู่ในกระบวนการสุดท้ายคือบ่ท่านได้นอนอยู่ผมยุบมาจ้ากอง
ครับผม
ดาบหยังก็
ดาบสกุลกมุลมาศครับ
ดาบตะกุดดาบตะกุดติดตามมาดูแล
ครับผม
คุ้มครองให้ความปลอดภัย
ไอ้ความปลอดภัย
มาเป็นกำลังใจยากว่าบ่นี่
ก็ยากเติบอยู่ครับผม
ยากเติบอยู่
มอบหมายจากสารวัตร
ครับ
ได้รับมอบหมายจากทั้งสารวัตรให้เดินทางมาผมก็บอกว่าบ่เป็นหยังผมยินดีที่เซ็นเอกสารให้เอาส่งมากะบ่เป็นหยัง นะถ้ามีหยังเอกสารที่สอบวินัยสอบหยังกันสร้างคือเจ้าที่ตำรวจต้องมีวินัยต้องถูกสอบวินัยนำกับบ่เป็นหยังผมพร้อมที่เซ็นเซ็นให้เอาทุกสิ่งทุกอย่างกะเนี่ยสวยงามครับมื้อนี้ได้ทั้งน้องนุ่ง ได้ได้ทั้งลูกศิษย์ได้ลูกศิษย์เพิ่มขึ้นมาอีกผู้หนึ่งได้ เอฟ ซี ขึ้นมาอีกผู้หนึ่งแหละก็ดีใจ นะแต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดต่อไปก็คือด้วยจิตอาสาเฮ็ดงานเพื่อสังคมคือเก่าสังคมเขาสิอยู่เย็นเป็นสุขเด้ แต่ต้องอีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบคุณ หมวดนิคมร้อยตำรวจโทนิคมผู้เงินนี่แหละผู้ที่ช่วยประสานงานในแห่มาพบท่านผู้กำกับตลอดเนาะก็ท่านมีหยังสิเว้าจักเล็กจักน้อยบ่เอ้
ครับครับนี่ครับ
ได้ดูแลก่อนผมมา
ครับขอขอบคุณท่านเกรียงไกรไทยอ่อนที่
ครับครับ ครับ ครับ
ให้ความอนุเคราะห์ต่อจ่ามนตรีให้ปรับปรุงตัว
ครับ ครับ ครับ
ให้สอนแจ้งบ่เรื่องเอาเล่าฝากเป็นน้องเป็นนุ่ง
ครับ ครับ
ขอให้มันเสร็จสิ้นด้วยดี
ครับ
ต่อไปนี่ผมก็ได้แนะนำจ่ามนตรีแล้วให้ประพฤติ อยู่ในระเบียบวินัยไหม
ครับ
ขอให้ท่านเกรียงไกรนี่ อบรมอีกจักหน่อยนึง
ครับ
ครับครับมีเท่านี้แหละครับ
ครับ อ่าก็ขอบคุณหลายๆแต่ว่าสิ่งนี้ก็ยังเฮ็ดต่อไปคือเก่านี่เสร็จจากนี้ก็สิเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีไปตรวจสอบเรื่องด่าน สิถ่ายทอดสดคือเก่าสิไปเบิ่งว่ายังมีอยู่คือเก่าบ่หรือมีสิเฮ็ดจังใดเป็นจังใดแน่ถ้าดีชื่นชมถ้าบ่ดีก็มื้ออื่นสิไปขอนแก่น สิไปเบิ่งด่านทางขอนแก่นมื้ออื่น แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งอยากฝากในบ้านในเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเด้อ อันนี้เป็นเป็นอีกเรื่องนึงที่บ่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เรื่องบอล ที่มีการจับกลุ่ม บอลพนันชนไก่ ที่ใบอนุญาตขาด หมดอายุไปเมื่อสองปีที่แล้วมีกองกำลังรักษาความสงบของจังหวัดหนองบัวลำพูจับอยู่บ้านหนองบัวส้ม อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ปกครอง ฝ่ายปกครองเขาจับนำผลการสอบสวนไปฮอดไซแล้ว เห็นว่ามีข้าราชการอยู่ทั้งในน่ะท่านจะซอยกันนะถ้าท่านซอยท่านปกป้องคนผิดกันเสมือนว่าท่านเฮ็ดผิดเสียเองผมสิตามเรื่องเรื่องบอลไก่ บอลไก่ชนอยู่บ้านหนองบัวส้มนะฝากท่านนะแต่ว่าช่วงบ่ายๆมือประมาณจักสี่โมงแลงสิมีข่าวดี เป็นข่าวใหญ่เลย ต้องหาติดตามได้ประมาณสี่โมงแลงว่ามีข่าวดีข่าวใหญ่อีหยังแน่ เสียมาไทยทอดให้ฟังกันสุดท้ายนี่ขอให้ลูกศิษย์ของผมคนนี้เป็นลูกศิษย์ไม่รับเข้าสำนักไหม ก็ขอให้เดินทางแล้วก็คณะขอให้คุณแม่น้ำเด้อบ่ต้องไปคิดหยังหลายเด้อแม่เด้อเอาเอาเอาครับครับ
ขอบอก ขอบอกสักหน่อย
เอาขอบอกจักหน่อยครับเอาเชิญเชิญ
ก็หลังจากที่ได้ ขอโทษขอขมาท่านอาจารย์แล้วนะครับ
ครับครับครับ
ก็ วันนี้ก็จะได้ขอขอบคุณนะครับท่านผู้หมวดนิคมครับ
ครับ ครับ
ที่เป็นตัวสื่อกลางนะครับให้ได้มีโอกาสได้มามื้อนี้นะครับ
ครับ ครับ
ให้ชีวิตราชการของผมยังดำเนินต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะได้
เอาลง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 ครับ
ตามที่
ขอตรวจตัวไหม
อาจารย์บอกว่า
ครับ
ให้อุทิศตนนะครับทำหน้าที่นะครับของข้าราชการ ผมก็สิ ทำตามนะครับดำเนินตามมาจะเป็น สัญญาครับจะเป็นข้าราชการที่ดีนะครับไม่ได้เป็นตำรวจอย่างเดียวนะครับแต่นอกจากมาเป็นตำรวจแล้วก็ยังเป็น ผู้นะครับ ผมก็จะเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปเผยแพร่นะครับ สอนเด็กน้อยต่อไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็ขอขอบคุณท่าน
ครับครับครับ
อาจารย์เกรียงไกรนะครับ ที่ ยกโทษนะครับ ยกโทษให้โทษอภัยให้ครับคิดว่าต่อไปนี้นะครับผมคงสิบ่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็สัญญานะครับรับปากว่าสิบ่เฮ็ดแบบนี้อีกนะครับ ที่ทำไปผ่านมาแล้วนะครับ ผมก็ บ่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าต่อไปนี้มันก็คือเป็นการแก้ตัวนะครับปรับปรุงตัวใหม่นะครับ ถ้าต่อไปนี้ ผมเฮ็ดหยังผิดเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ ต้องมาขอคำแนะนำจากท่านผู้หมวดนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อีกเทื่อนึงนะครับ ก่อนจะเฮ็ดหยังนะครับ ผม จะขอคำปรึกษาจากคนอื่นก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ขอบคุณท่านผู้หมวดครับ
อ่าอ่าครับครับครับ นี่นี่แหละครับพี่น้องครับในส่วนหนึ่งผมบอกบอกผมบอกว่า เขาเป็นข้าราชการ เขาต้องฮักประชาชนให้ได้หลายแล้วประชาชนเสียออกมาปกป้อง พรรคพวกปกป้องตัวเขาเองความดีสิเป็นกำแพง สิเป็นกำ กระทะอ่าเป็นกำแพง ตัวความดีนี่แหละสิเฮ็ดให้เฮาสิเป็นเกาะกำบังให้เฮาแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดมาเนี่ยตัวนั้นน่ะบ่มีผู้ใดซอยให้เหลือเฮาได้สุดท้ายเนี่ยบ่มีผู้ใดมายื่นมือเข้ามาซอยเฮาเด้มีแต่ตัวเฮาแล้วก็ครอบครัวของเฮา บ่ต้องไปคิดหลาย นะบ่ต้องไปคิดหลายเอาละในเมื่อสังคมให้อภัยกันแล้วผมก็ให้อภัยสังคมผมเชื่อว่าเครือข่าย เอฟ ซี ของผมก็ให้อภัยคือกันก็ขอให้ ตำแหน่งอีหลีซื้อหยังก็
จ่าสิบตำรวจมนตรี
จ่าสิบตำรวจมนตรีกลิ่นหอมขอให้เดินจากผมนายเกรียงไกรไทยอ่อนสิบตำรวจจ่าสิบตำรวจมนตรีกลิ่นหอมร้อยตำรวจโทนิคมผู้เงินและก็จ่ากอง นะขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ